นิสสันนาวาร่าปี สองพันยี่สิบ ผ่อนเพียงเดือนละ หกพันสองร้อย บาท ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้กระจังหน้าจะมาพร้อมกระจังหน้าที่เป็นตัวโฉมใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ และในส่วนสำหรับด้านท้ายของคันนี้จะมาพร้อมกันชนท้ายติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะ สำหรับภายในคันนี้จะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนตัวเบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำเดินด้ายสีดำนะคะ ส่วนเบาะแคปด้านหลังจะเป็นเบาะหนังสีดำ คันนี้จะมาพร้อมตัวกุญแจรีโมทระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับไฟฟ้า เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร มาพร้อมพวงมาลัย power ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้า เครื่องเสียงมาพร้อมหน้าจอทัชสกรีน เชื่อมต่อวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ เชื่อมต่อสาย aux ยู เอส บี ได้ ส่วนตัวเกียร์จะเป็นระบบเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น นิสสันนาวาร่า King Cab สองจุดห้า เอส แอล Manual รถปีคศ สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หกพันสองร้อย บาท ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ สามารถติดต่อหาบีได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ